สวัสดีกันตอนเช้าครับพี่น้องนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนพี่น้องครับตกตั้งแต่6 โมงแลงจนเท่านี้ยังบ่ทันหยุดนะครับ ผลจากพายุ คาจิกิมาซะเด้นะครับตกเบิดคืนเลยนะครับเมื่อมันตกเบิดคืนนะครับถึงจะบ่แห้งแต่ถ้าตกเบิดคืนตกเป็นเวลาหลายชั่วโมง ก็เป็นการตกสะสมแบบน้ำฝนสะสมน้ำฝนไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดให้คอกไก่ของเขาเสียหายนั่นก็คือน้ำท่วมคอกไก่นั่นเอง นะครับ ก็ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นไส้ค่าของครัวนะครับ ลงครัวที่อยู่บ่อปลาเนี่ยนะครับ ฝนตกลงมามันก็จะลงมานี่นะครับเนี่ย เมื่อมันเต็มนี่มันจะไหลไปใส่ ตรงนี้ก็ตันไว้แล้วบ่ให้ไปพุ่นนะครับตรงนี้ก็ตันละนี่ นะครับจึงเป็นการวางแผนที่ผิดพลาดของสร้างนะครับ เมื่อตกลงมานี่บ่มีหมองไปก็เข้านี่ตัวบ่นี่นะครับ เข้าประตูคอกไก่นี่เต็มๆเลยพี่น้องเนี่ยไหลเรื่อยๆเข้านี่เลยนี่ นะครับ แล้วเขาไปเบิ่งในคอกไก่เห็นเละซ้ำใด เนี่ยเข้าประตูนี่เลยพี่น้องนี่ สังเกตว่านั่นนะน้ำจากนี่ นะครับ นี่ยังตกอยู่นี่ ไปเบิ่งนะครับคงจะต้องได้ขนออกบ่ซั่นไก่เขาจะเกิดโรค เนื่องจากความชื้นสูงเนี่ย พี่น้องเบิ่งน้ำ พุ่นเปียกไปเลยนะครับ เปียกเปียกไปเลยพุ่น เปียกขนาดนะครับเปียกเบิดคอกนะครับ น้ำเข้านะครับจะต้องได้ขนออกแล้วงานเนี่ยนะครับพี่น้อง นะครับฉะนั้นจะ คลิปนี้ก็คงจะเป็น บทเรียนและก็อุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ คิดจะ มีโครงการนะครับพี่น้องจะต้อง หนึ่งวางแผนให้ดีๆมีความรอบคอบรอบรู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าคืออยากเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดเนี่ยคือจังซี่ บ่คิดซะเลยว่าน้ำใส่ข้าลงมานี่มันจะไปใส่ถ้าใส่ห้างลิ้นไปให้ไปลงทั้งพุ่นอาจจะบ่มีปัญหาปานใด แต่นี่ปล่อยไปตามกระเยื่อมสร้างนะครับสร้างเขาก็ได้แค่เฮ็ด นะครับผู้ที่จะวางแผนผู้ที่จะ รอบคอบรัดกุมจะต้องเป็นเจ้าของกิจการเองนะครับแต่นี่เจ้าของกิจการก็บ่มีประสบการณ์เลย นะครับ เอาจังซี่เลยนี่เห็นบ่เนี่ยนะครับ น้ำฝนมาสะสมเรื่อยๆมันจะไปใส่ครับบ่เข้านี่ ส่วนคอกนี่เมื่อวานนี่ ชาวทุ่งขนขี้ไก่ออกไปแน่แล้วอ่ะบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่แกบกับเปียกไปเลยนะครับ เปียกแต่บ่ถึงกับเละคือตัวนั้นก็พออยู่ได้นะครับ ถ้าบ่ซ้ำมาอีกก็คงจะบ่เป็นหยังนะครับ นี่พี่น้อง เปียกอยู่ แต่บ่ถึงกับเป็นขี้ตมคือตัวนั้นคอกนั้นเป็นขี้ตมเลย พี่น้องนี่ เป็นขี้ตมไปเลยคอกนั้นจะต้องได้เอาออกนะครับ คาจิจิเนาะพายุนะครับเป็นพายุไต้ฝุ่นแหละแต่ว่าเมื่อขึ้นมาถึงฝั่งแล้วก็กลายเป็นพายุโซนร้อนกลายเป็น ดีเพรสชันกลายเป็นความกดอากาศต่ำไปนะครับ ดีที่มันบ่แห้งนี่นะครับแต่มันหักตกโดนตกสะสม นะครับ คุณพี่น้อง บ่เห็นแดดอีกละมื้อนี่ จะได้ทำการขนขี้ไก่ออก เมื่อวานก็ใส่รถคันนั้นขนนะครับ เปียกที่สิเอาเข้ามาฮองกันเปียก ต้องได้ขนเอาข้างล่าง ซึ่งมันแห้งนะ มื้อวานก็ขนเอาข้างล่างนะครับ แห้งๆ มาใส่ เนี่ย ตกไปเรื่อยๆ จังซี่เลยนี่ สภาพก็ตามที่พี่น้องเห็นเนาะพุ้นนะครับ ไหลเข้าไปเลยนะครับ ฉะนั้นต้องวางแผนรัดกุมดีๆ นะครับ มาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วมันแก้ยากนะครับพี่น้อง ต้องเอาแต่ที่แรกๆ เลยนะครับ ต้องแก้ตั้งแต่แรกๆ เลยนะครับ จะบ่ได้เกิดปัญหาอีก จะบ่เกิดความเสียหายนะครับ ไก่อยู่ซื่นๆ ซื่นๆ ก็เป็นแต่หลุดตนมันอยู่ อยู่ยาก เมื่อพื้นอยู่บ่ได้ มันก็ขึ้นไปนอนเทิงฮังอยู่ตัวบัดนี้ นอนบ่นอนซื่อขี้พร้อมนะครับ เปลืองวัสดุฮองฮังอีก เปลืองฟางข้าวอีก เดี๋ยวคนต้องไปเฮ็ดปุ๋ยอยู่ไวๆ ก็จะได้อยู่ดอกปุ๋ยก็ได้ <laughs> แต่ว่าคนดูก็บ่ไหวเด้เนาะ ลอยเฮือนเนี่ย <laughs> เฟืองเข้าถึงน้ำมา คุ้มหน่อยๆ นี่ก็หนักว่าซั่นนะครับ เมื่อคืนนอนบ่ได้เบิดคืน ปวดคิง ขนขี้ไก่ <laughs> เอาละ มื้อนี้ก็สิขนอีก ยังอีกคอกหนึ่งนะครับ จะทำการเอาขี้ไก่ออก เพราะว่ามันเจอน้ำฝนเปียกแล้วนะครับ ซื่นเลย ให้อาหารเขาแล้วพุ้นละ จั่งสิได้มาขนนะครับ ถ้าเขากินเหยื่อกินหยังอิ่มซะก่อน จึงจะได้มาขนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คอกขนาดนี้นะครับ จริงๆ เขาใส่แค่บ่เกิน 80 ตัวนะครับ แต่นี่รู้สึกว่าจะแน่นไป 120 นะครับ เฮ็ดให้มันแน่นโพด เมื่อแน่นขี้ไก่ก็หลายเร็วนะครับพี่น้องนะครับ สรุปแล้วก็คือเป็นการวางแผนที่ผิดพลาดมาตลอด ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งคอกจนกระทั่งเอาไก่ลงนะครับพี่น้องนะครับ ท่านที่จะเฮ็ดต่อไปก็เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย 3 คูณ 4 12 ตารางเมตรเนี่ยนะครับ 12 ตารางเมตร ซื้อบ่เกิน 16 ตารางเมตรเนี่ย ไก่บ่เกิน 80 ตัวนะครับ นี่ 80 ก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะครับ อันนี้ฟาดไป 120 ขี่หลังกันอยู่กับมี่ มันแคบ ส่วนคอกนี่นะครับ ไก่ 101 ก็จะว่าไปแล้วก็สิว่าแออัดอยู่ดอกนะครับ ถือว่าแออัดอยู่ แต่บ่สู้คอกนั้น คอกนั้นหลายโพดนะครับ จริงๆ ก็ 60 80 นี่พอดีนะครับ มันพี่น้อง ตกสะสมไปเรื่อยๆ มื้อนี้คันเบิดมื้อนี่ก็แน่นอนละไหลเข้ามาอีก เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ บ่ได้ปั้นคะน้าลัดซะบ่ เพื่อบ่ให้น้ำฝนไหลเข้า จริงๆ ก็เซาะร่องพุ้นเนาะ เซาะร่องลงไปพุ้น เดี๋ยวแล้วธุระจั่งสิมาเซาะร่องออกไปพุ้นนะครับ เพื่อระบายน้ำอยู่นี่ให้ออกไปพุ้นนะครับ ลงไปทางสาพุ้น เพราะซั่นก็จะไหลเข้าคือเก่า ค่อยแก้ไปพี่น้อง มันมางสิเลยเด้ เป็นจั่งใดล่ะนะครับ วิศวกรคนละคู่ <laughs> เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เคลียร์ปัญหาซะก่อนบัดนี้นะครับ มันก็ยากเลยละเฮ็ดเกษตรนะครับ ทุกอาชีพทุกงานยากเบิดนะครับ ตำแหน่งสูงเท่าใดแฮ่งมีความรับผิดชอบหลายคือเพิ่นว่านั่นล่ะ บางคน โอ้ บ่อยากเป็นดอกครูใหญ่ บ่ว่ายาก ครูธรรมดานี่ล่ะ พอได้ใส่ปากใส่ท้องก็พอดอกว่า บางคนว่าเป็นแล้วเนาะครูใหญ่ ยิ่งสูงยิ่งหนาวเพิ่นว่านะ นะครับ สู้กันไปเนาะนะครับ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดก็คิดว่ามื้อนี้ก็คงจะออกแล้วนะครับ คายจีจีเฮา อีกซุมื้อสองมื้อก็คงจะเห็นแดดนะครับ แต่ก็จักละว่าแดดสองมื้อตกอยู่ 10 มื้อนะครับ อ่ะ ตอนนี้พี่น้อง สวัสดีครับ